แล้ววันนี้นะคะก็เป็นคิวของหนุ่มๆวง Big Ass ค่ะ ที่จะมาเชิญชวนทุกคนไปสนุกด้วยการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแบบปลอดภัยนะคะ ที่งานนี้เลยกับ Mono ยี่สิบเก้า พัทยา Countdown สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ อีกเพียงไม่กี่วันแล้วนะคะ งานเขาดาวสุดยิ่งใหญ่อย่าง Mono ยี่สิบเก้า พัทยา Countdown สองพันยี่สิบสอง ก็จะเริ่มขึ้น โดยปีนี้จัดขึ้นณแหลมบาลีไฮเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุข ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งปีนี้ก็มีศิลปินมากมายเลย มามอบความสุข ความสนุกให้กับแฟนเพลง หนึ่งในนั้นค่ะก็คือวง Big Ass ที่จะร่วมโชว์ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พร้อมรับประกันความสนุกปลอดภัยในแบบ New Normal ค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรา Big Ass ครับผมขอเชิญชวนวัยรุ่นทุกท่านครับผมมาร่วมงาน Mono ยี่สิบเก้า พัทยา Countdown สองพันยี่สิบสอง มาร่วมสนุกแล้วก็มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกัน
เราก็จะเป็นตัวแทนแห่งความสุขแล้วกันนะครับ
กับพวกเรา Big Ass ครับ
เป็นอีกหนึ่งวงนะคะที่บอกได้เลยว่ารับประกันความมันแน่นอน เพราะฉะนั้นทุกคนซ้อมร้องเพลงหรือยังคะ
โอ้ต้องซ้อมกันแล้วนะฮะ ก่อนหน้านี้มีพี่ป๊อปปองกูล
ใช่
มีวงเคลียร์ใช่ไหมฮะ
วงเคลียร์ก็มา
Big Ass ก็มาด้วย
ใช่แล้ว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้น้องแบมแบมอย่าลืมนะทุกคน
อ๋อ น้องแบมแบมด้วย Big Ass นี่เขาเพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ มีซิงเกิลล่าสุดเรื่องโง่ขอให้บอก เหมาะกับดิฉันมากเลยทำไมก็ไม่รู้ชื่อเพลงนี้
<laughs> จริงเหรอ ยังไม่ได้ฟังเดี๋ยวต้องไปฟังละ
<laughs> ลองไปฟังไปซ้อมร้องกันนะคะ รับรองว่ามันแน่ ๆ เลยค่ะในงานนี้ค่ะ
อืมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ